เรื่องย่อหนังไทยในครั้งนี้พบกับภาพยนตร์ไทย เรื่องกำนันถึก บริษัทผู้สร้างนครพิงค์ภาพยนตร์ เสนอ ชมบทบาทใหม่ วันเบิกบานใจในโลกบันเทิง ตายแล้วเกิดใหม่ จะหาที่ไหนได้ คนอย่างเขา โง่อย่างปราชญ์ฉลาดแบบเต่าตุ่นทำวุ่นไปเสียทุกท่า แต่ชาวบ้านยังพาลา ยังปรารถนากำนันถึก จากจินตนารมณ์ของโสภินสุรพี ในนิตยสารจักรวาล นำแสดงโดยสมบัติเมธานี อรัญญานามวงศ์ เมตตารุ่งรัตน์นงรักโรจนพันธ์ ดามดัสกร คมอัคเดช คมพัฒน์อัธยา ท้วมทรนง ชูศรีมีสมมน ชื้นแฉะ สีเผือก กำกับการแสดงโดยสนานกราประยูร อำนวยการสร้างโดยกมลวรรณสันเพชร เป็นภาพยนตร์ 35 มมบันทึกเสียงพากย์ลงในฟิล์ม เข้าฉายเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม ในปีพ.ศ. 2515 ที่โรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมกรุง เรื่องย่อกำนันถึกเริ่มจาก กำนันถึก แสดงโดยสมบัติเมธานี เป็นคนบ้านนอกทำหน้าที่ปกครองบ้านอยู่ในตำบลหนึ่งในจังหวัดชุมพร และปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นที่เคารพของชาวบ้านทั้งหลาย ราษฎรนิยมกำนันถึกคนนี้เป็นที่สุด และเป็นพ่อกำนันของเขากันเลย ชีวิตอันสุขสงบของกำนันชาวป่าดงเริ่มยุ่งเหยิงอลเวง เมื่อลูกท่านหลานเธอของข้าหลวงประจำจังหวัด ซึ่งเป็นเจ้านายของเขา เดินทางมาจากนครหลวงลงมาพักผ่อนที่จวน ในครอบครัวกำนันถึกนี้ มีสองเกอเฒ่า คือ ตาฉุยแสดงโดยชื้นแฉะ และตานุยแสดงโดยท้วมทรนง เป็นเสนาธิการทางด้านความคิดเห็นต่างๆ พร้อมทั้งเป็นบ่าวเป็นเสมือนญาติสนิทไปในตัว และทั้งสองตาเฒ่าหัวงูนี้นิยมเครื่องดองของเมาเป็นกิจวัตรประจำวัน โดยมีหลานสาวที่แสนซื่อทั้งงามและคมขำ ปราดเปรียวเหมือนกระต่ายป่า ชื่อว่าปากา แสดงโดยคมพัฒน์อัธยา ซึ่งเป็นเสมือนกับแขนขวาของกำนัน โดยปาการักเคารพกำนันเป็นญาติอย่างสนิท และเรียกเขาว่าอาถึก เมื่อลูกหลานของท่านข้าหลวงแสดงโดยชวนหงสกุล ออกจากจวนมายิงนกตกมาถึงบ้านไร่ของกำนัน อันมีแพรทองแสดงโดยอรัญญานามวงศ์หลานสาวท่านข้าหลวง และแข่งแขแสดงโดยเมตตาลุ่งรัตน์ลูกสาวท่านข้าหลวงซึ่งเป็นนักเรียนนอกทั้งคู่พร้อมด้วยหนุ่มชั้นดีของสังคมเมืองไทยนามว่าชาคอนแสดงโดยคมอัคเดช ซึ่งหลงไหลในตัวแพรทองอยู่ได้ตระเวนเที่ยวเพลินบริเวณไร่สองสาวงามก็ยิงไก่ตัวหนึ่งดิ้นไปต่อหน้าต่อตาเพราะเข้าใจว่าเป็นไก่ป่าทั้งคุ้นหน้าไม่หนีคนแต่ทันใดนั้นเองปากกากับกำนันถึกก็ปาดออกมาบอกว่าไก่นั้นเป็นไก่เลี้ยงของตนกำนันมองหน้าสาวเมืองกรุงและต่อว่า คนสวยงามเหมือนนางฟ้าอย่างนี้ไม่น่าใจร้ายถึงกับฆ่าสัตว์ได้ลงคอ แข็งแขและแพรทองทั้งโกรธทั้งอายความหยิ่งพยองของศักดิ์ศรีประดุจยุงทองก็ลำพองขึ้นมาทันทียินดีจะชดใช้ค่าเสียหายให้และเกลียดชังกำนันบ้านนอกเนื้อตัวสกปรกขึ้นมามากมายคนขนาดกำนันขี้ฝุ่นจับรองเท้าซึ่งอยู่ในฐานะของลูกน้องสุดโคตรกระจอกงอกง่อยของพ่อเธอจะมาวางท่าจองหองพองขนดูสิ่งเลื้อยคลานได้อย่างไร กำนันรู้ว่าทั้งสองสาวเป็นลูกหลานของเจ้านายเขาเองก็เต็มไปด้วยความตกใจเขาอ่อนทรุดลงนั่งยองๆสองมือพนมไหว้อย่างเกรงกลัวแต่ก็ไม่ทำให้สองสาวคลายอารมณ์ไม่พอใจลงแต่ประการใด ทั้งสองฝ่ายเสมือนเกิดมาเป็นคู่เวรกรรมกันโดยแท้ไม่ว่ากำนันจะทำดีหรือทำถูกอย่างไรก็ตามก็ให้นึกบังตาเป็นผิดไปหมดการต้อนรับของกำนันถึกที่ให้กับสองสาวกลายเป็นผลร้ายและคอร้ายของกำนันถึกยังไม่รู้จบสิ้นเพราะความเป็นบ้านนอกกับเมืองหลวงแพรทองและแข่งแขไม่สามารถจะเข้ากันได้ขี้ไก่ขี้โคลนขี้ควายโต๊ะเก้าอี้อันผุพังเป็นสิ่งที่สองสาวสังคมผู้เลอโฉมเผลอล้มแล้วคุกเข้าไปอย่างไม่ทันระวังตัวสุดจะอับอายขายหน้าและหาว่ากำนันมันแกล้งไปเสียหมดถึงกับถูกอาฆาตว่าจะต้องเอานายถึกคนนี้ออกจากกำนันให้ได้ทั้งที่กำนันนั้นเป็นผู้แสนซื่อสุจริตแต่ในสายตาสองสาวมองเห็นเป็นควายขี้เลือนแม้แต่มองก็หมองดวงตากำนันหนุ่มคนโง่เต็มไปด้วยความอึดอัดกังวลใจเมื่อสองสาวผู้สร้างความสยองหัวให้เขากลัวไปแล้วจะจวนข้าหลวงแข่งแขและแพรทอง กำลังเล่าเรื่องไม่พอใจเกี่ยวกับกำนันลูกน้องของท่านให้ฟัง ล้วนแต่มีความโกรธมีโทษร้ายของกำนันทั้งนั้นข้าหลวงผู้รักและหลงลูกสาวก็พลอยโกรธเอาดื้อๆเพราะมารยาทที่ปั้นน้ำให้เป็นตัวของแข็งแขและแพรทองในจังหวะพอดีกำนันโผล่เข้ามาแบกกล้วยอ้อยและข้าวโพดพลุงพลังเข้ามาฝากเจ้านายแข็งแขและแพรทองเห็นหน้าก็พลอยพานหนักขึ้นแต่ข้าหลวงนั้นกลับชอบพอในท่าทางบ้าๆบอๆของกำนันไปเลยเพราะความเป็นคนเจ้าสำราญและเส้นตื้นของท่านกำนันถึกมาหมอบกราบอยู่แทบเท้าไอการที่จะกระทืบกำนันเอาใจลูกหลานก็ลืมไปหมดสร้างความโกรธแค้นให้แก่แข็งแขและแพรทองแถบกระอักเลือดกันเลยทีเดียวกำนันกลับมาถึงบ้านไร่ไม่เท่าไหร่ก็ได้รับข่าวติดตามมาว่าเครื่องทำไฟของบ้านพักที่แข่งแขและแพรทองพักอยู่ถูกขโมยไป โดยกลุ่มวายร้ายของเกลียวพันไทย แสดงโดยดามดัสกร ซึ่งเป็นลูกบ้านที่ไม่ถูกกับกำนัน การติดตามจับกุมโดยกำนันมือปราบบ้านนอกก็เกิดขึ้น ฝ่ายแพทองและกำนันถึกเกิดปะทะกับฝ่ายเหล่าร้าย โดยกำนันถึกและแพทองถูกล้อมอยู่ในที่คับขัน และสะบักสะบอมทั้งคู่ กำนันถึงกับแบกร่างที่สลบของแพทองพามาส่งที่จวน ส่วนตัวเองก็หมดกำลังล้มฟุบไป แต่ก็ย้อนมาสืบหาติดตามจนรู้ว่าเจ้าเที่ยงเป็นผู้ร้าย กำนันบุกเดี่ยวเข้ามาถึงกระท่อมโจรจับเจ้าเที่ยงเข้าคุก ส่วนเมียเจ้าเที่ยง ชื่อสายพิน แสดงโดยนงลักษณ์โรจนพันธ์ก็ถูกตัวนำมาคลอดลูก ร้อนถึงกำนันต้องลงมือเป็นหมอตำแยเอง ลูกของสายพินลืมตาดูโลกได้ไม่เท่าไหร่ก็ตายไป เหลือตัวคนเดียวก็ได้อาศัยร่มไม้ชายคาบ้านกำนันถึกในวันต่อมา แข่งแขและแพทองกลับบางกอกไปแล้ว พร้อมชาคอนกำนันถึกกลายเป็นคนละคน เหงาหงอยเศร้าซึม จนสายพินเกิดหลงรักกำนันถึกขึ้นมา ยิ่งยั่วเย้าและปลอบใจ พร้อมจะมอบกายถวายชีวิต แต่กำนันรักสายพินดุจน้องสาวเท่านั้น แบบสมภารแสนซื่อที่ไม่ฉันไก่วัด ถึงใครจะว่าโง่และไม่เอาไหนก็ตามปากกาเองก็ปลอบใจกำนันถึกว่า อย่าไปคิดถึงดอกฟ้าที่ไกลนั่นเลย ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่กำนันก็สุดจะหักห้ามความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจไว้ จึงเดินทางเข้าบางกอกมาเยี่ยมแพทอง พร้อมตาฉุยและตาหนุย แบบบ้านนอกเข้ากรุงของฝากกะปิน้ำปลาแต่แพทองต้อนรับด้วยความเหยียดหยาม กำนันนั้น เมื่อหลุดเข้ามาในบ้านอย่างกับวังเจ้าของแพทองก็ทำอะไรไม่ถูกกลายเป็นคนเซ่อถูกแพทองกลั่นแกล้ง และดูหมิ่นไปที่น่าอับอายหรือประมาณ แข่งแขจึงเกิดมีจิตเมตตาขึ้นมาบ้างพอสงสารประการหนึ่ง เธอคิดว่าถึงอย่างไรกำนันถึกก็เปรียบเสมือนหนึ่งลูกน้องของเธอ เพราะเป็นคนของคุณพ่อข้าหลวงโดยตรง และพลโทมนู แสดงโดยสิงห์มลินทราไสยซึ่งเป็นพ่อของแพทองนั้น ก็เกิดคลับคล้ายคลับคลาขึ้นมาว่าเจ้ากำนันบ้านนอกคนนั้น มันเหมือนกับนายทหารเพื่อนชายของท่าน จนที่สุดก็กระจ่างแจ้งออกมาว่ากำนันคือลูกของเพื่อนเก่าของท่านเอง แต่แพทองไม่ได้เอาใจใส่แต่ประการใด กำนันมีโอกาสฝากรักแพทอง ในคืนวันหนึ่ง แต่กลายเป็นเรื่องตลกของแพทองหล่อนกลับกรีดมีดลงบนหัวใจกำนันให้เจ็บแสบปวดร้าว เยาะเย้ยและหยามหยัน ดุจคนป่าบ้านนอก ไม่ตักน้ำใส่กะลาชะโงกหน้าดู เธอเสมือนดอกฟ้าและหงทอง กาอย่างกำนันถึกไร้ศักดิ์ตระกูลบังอาจเคียงสกุลเลิศศักดิ์ตัวเธอนั้นพลังพร้อมดุจนางพญาอยู่บนบัลลังก์ทอง ใครจะบังอาจและกล้าเอื้อม เหมือนสะเถอะในถึก กำนันแทบบ้ากรีดเลือดสาบานว่าจะไม่ขอพบเห็น และรักเธออีก บอกเธอว่าเขาจะขอเกลียดและเหยียดหยามเธอไปตลอดชีวิต นายถึกกลับมาบ้านนอกด้วยดวงใจแหลกลาน แพทองและแข่งแข เดินทางไปชุมพรอีกครั้งกำนันถึกจึงไม่ได้สนใจอะไรเลย แพทองแทบบ้าตายร้อยชายพันชายมิแต่ยอมศิโรราบให้แก่เธอทั้งนั้นแต่กำนันถึกคนบ้านนอกทำไมกลายมาเป็นคนจองหองมองเธอเหมือนไส้เดือนไปเสียเช่นนั้นก็เมื่อก่อนนั้นกำนันเคยคลานมาสยบแทบเท้าเธอส่วนสายพินกลับหึงหวงกำนันถึกมากขึ้นจนปะทะคารมกับแพทองด้วยความเจ็บใจสายพินจึงยิงกำนันถึกและยิงตัวตาย เกลียวพันไทยจึงวางแผนให้เจ้าเที่ยงออกจากคุกมาฆ่ากำนันถึกโดยบอกว่ากำนันถึกฆ่าสายพินผู้เป็นเมียเที่ยงเล็ดลอดออกมายิงกำนันซ้ำที่กำลังนอนเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลแต่แพทองป้องกันช่วยเหลือไว้เกลียวบุกเข้ามาฉุดแพทองชาคอนพกาและกำนันถึกออกติดตามพกากับชาคอนเกิดรักและเห็นใจกันส่วนกำนันถึกกับแพทองรวมทุกข์ยากกันด้วยความเห็นใจในระหว่างเกิดการช่วยเหลือแพทองจนดอกฟ้าสูงศักดิ์เกิดความเชื่อมั่นว่าไม่มีชายใดอีกแล้วที่จะยิ่งใหญ่ในชีวิตเธอเท่ากับกำนันถึกแต่กำนันถึกหาได้สนใจใยดีไม่จนแพทองกลับไป ในงานรื่นเริงของชาวไร่ชาคอนและแพทองเดินทางมาถึงพร้อมจดหมายของแข่งแขแพทองส่งกระเป๋าเดินทางให้กับกำนันถึกและในจดหมายบอกว่าขอฝากแพทองมาเป็นชาวไร่สักคนและฝากชาคอนมาให้ปากกาขอให้ปากกาเป็นนางแบบประจำชีวิตของจิตรกรหนุ่มตลอดไปส่วนตัวเธอเอง ก็ได้เดินทางไปแต่งงานกับเจ้าอนุพงศ์ และนี่คือเรื่องย่อหนังไทยกับภาพยนตร์ไทย เรื่องกำนันถึก จากบทประพันธ์ของโสภินสุรพี ในนิตยสารจักรวาล ก็จะจบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งเพื่อท่านที่ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่อง Cinemaya Studio ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าขานตำนานหนังไทยสปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีตเรื่องย่อหนังไทย และคลิปอื่นๆที่ตามมาให้ท่านชมอย่างต่อเนื่องในวันหยุดสุดสัปดาห์สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ